Five, four, three, two,
ยิ้มหน่อย
ยิ้มยิ้มมาหัวเราะอีกนะ
มาถึงบ้านโคกมะค่าโหรนหมู่ 12 ตำบลสะเดา อำเภอนางรอง เราต้องไปชมเสาหิน เอ๊ะ เสาหินอะไร ก็เสาหินบะซอลต์ภูเขาไฟบุรีรัมย์นั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปถึงเสาหิน เราต้องแวะไปกราบพระขอพรจากหลวงพ่ออมฤตสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่วัดจอมปราสาท มาถึงเสาหินบะซอลต์ภูเขาไฟบุรีรัมย์สิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นมานานแล้ว และถูกค้นพบโดยบังเอิญ ในปีพุทธศักราช 2561 หมู่บ้านประสบภัยแล้ง ผู้นำหมู่บ้านคนปัจจุบันได้ประชาคมหมู่บ้านเพื่อสร้างแหล่งน้ำ และขอให้บริษัทเอกชนมาช่วยดำเนินการขุดสระให้เมื่อเดือนสิงหาคมปี 2562 ในระหว่างที่ดำเนินการขุดเจาะสระน้ำก็ได้พบแท่งเสาหินที่สวยงาม ทางชุมชนจึงได้เชิญคณาจารย์และผู้ทรงคุณวุฒิมาเยี่ยมชม และอาจารย์ทุกท่านได้ให้คำแนะนำว่าสระน้ำแห่งนี้สามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรณีสันฐาน เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับแท่งเสาหินบะซอลต์ภูเขาไฟที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ชมเสาหินกันไปแล้ว ก็ไปหาผลไม้ตามฤดูกาลแถวๆหมู่บ้านใกล้เคียง
ไปกันเลย
ที่นี่บ้านเจริญสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ไปชิมไปช็อปลำไยสดๆจากต้นเลยจ้า
ลำไยภูเขาไฟ อร่อย ลูกใหญ่ ว้าว
กินลำไยยังไม่อิ่ม จะพาไปกินส้มโอสดจากสวน ส้มโออินทรีย์พันธุ์ทองดีกับขาวน้ำผึ้งที่บ้านตากแดด อย่าลืม เที่ยวบุรีรัมย์ 365 วัน แวะมาเที่ยวเสาหินบะซอลต์ภูเขาไฟที่บ้านโคกมะค่าโหรนอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์